ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุข เช้านี้อัปเดตชวนชมจัดโปรให้ค่ะ ชุดสี่ต้นนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่ห้านะคะ ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว ต้นแรกจะเป็นมหาเฮงนะคะ มหาเฮง สวยงาม สวยงามกับมหาเฮงดอกซ้อนนะคะ ใบใหญ่ๆ อ่า อันนี้แตกกิ่งก้านเยอะมากเลยนะคะ แตกกิ่งก้านเยอะๆ เยอะมากเลยไป อ่า ใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ อ่า เพื่อที่กิ่งก้านจะได้ใหญ่ดีนะคะ แต่ แต่กิ่งนี้ก็ใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้า ถ้าสนใจก็แคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว มหาเฮงค่ะ ต่อมาจะเป็นแดงอมม่วงนะคะ แดงอมม่วง ต้นนี้ก็สวย อันนี้จะดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่ดอกดกนะคะ นี่ดอกดกมากเลย พุ่มๆค่ะ อ่ะ แดงอมม่วงนะคะ ต่อมาเป็นพลอยสาคร พลอยสาครนะคะ นี่สวยมาก สวยจริง พลอยสาคร อ่ะ และต้นที่สี่นะคะ สาวาลิน ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่จริง กิ่งก้านนะคะ นี่ แตก แตกแขนง แตกกิ่งออกมาอีกนะคะ สวยๆเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ห้านะคะ สามารถโทรนะคะ หรือว่าแคปส่งให้ทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ ชุดที่ห้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ